สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับ
Everywhere I go, the people really
จากร้านโซล่าเซลล์โดรนวันนี้เรามาติดตั้งโดรน <laughs> ไม่ได้ติดตั้งโดรนมาติดตั้งโซล่าเซลล์ให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกค้าติดตั้งตัวไหนบ้างร้านโซล่าเซลล์เปิดใหม่นะครับจากสาขากำแพงเพชรนะครับถ้าเกิดใครไปใครมาก็ลองเข้ามาดูได้เพจร้านตรงนี้เลย ยังไม่รู้ใช่ไหมเส้นทางอยู่เส้นกำแพงเพชรท่ามะเขือถ้าเกิดทางเข้าเมืองนะร้านจะอยู่ขวามือเลยแมคโครไปนิดนึงจะอยู่ขวามือนะครับสังเกตดีๆหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยปุ๊บ ก็ไปดูกันว่าลูกค้าติดตั้งตัวไหนบ้างรู้สึก happy มากลูกค้าแบบ ติดตั้งของร้านเรานะ สวัสดีครับช่างเราเจอกันอีกแล้ว
What tells the future?
<laughs> ใส่แว่นด้วยนะเดี๋ยวไม่หล่อลูกค้าติดตั้งตัวไหนบ้างพี่
ก็
อ๋อแสงขาว500 วัตต์
ข้างในจะมีชุดนี้ ชุดเดียวเหมือนกัน
10 ตัวนี้คือลูกค้าเอาแสงขาวหมดเลย อันนี้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ มาตั้งแต่กี่โมงช่าง 6:30 บ้านช่างอยู่ไหนนะขานุ <laughs> โคตรจะไกลเลยนะครับอันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์ตรงหมู่บ้านร่มไม้ป่ะพี่ ร่มไม้นะครับเลยเสาหลักเมืองมานิดนึง หมู่บ้านก็สงบดีนะครับนี่ ตัวนี้เป็น500 วัตต์แสงขาวนะครับ
You are the catch and he's the net. How quick we do we all forget to honor these
มี สว่างมากสว่างน้อยแล้วก็ตั้งเวลา
ตั้ง auto ก็ได้
ตั้ง auto ตั้ง5 ชั่วโมง3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง5 ชั่วโมง8 ชั่วโมงได้หมดแล้วก็ตั้ง auto
จะทำการปีนไปต้นนี้เลยใช่ไหมช่างเสานี้เลยนะ เอาแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ รับพลังจากพระอาทิตย์แบบจ้าๆกันไปเลยเจ้าจะต้องตากแดดยาวประมาณจนกว่าเจ้าจะพังนะ โอเคปะ อ๋อนี่นะครับตัวแรก
บิดลงซ้ายนิดนึง เออพอ กดลงกดลงอ๋อ นี่ลองเปิดนะ
อ๋อติดแล้วแจ๋วตัวที่หนึ่งครับ ช่างทำการผ่าตัดแล้วครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0824542619 นะครับอ๋อเป็นไฟขาวนะครับถ้าเกิด RGB เขาจะติ๊กมา RGB สว่างยาวนานเปิดได้ตลอดทั้งคืนพลังงานไฟฟรีพลังงานรักโลกพลังงานโซลาร์เซลล์ร้านที่ตั้งร้านก็จะอยู่ที่ถนนกำแพงเพชรท่ามะเขือนะครับก็จะอยู่ซ้ายมือขวามือก็จะเป็นขึ้น insert ร้านให้ดู นี่นะครับก็เป็นร้านนะครับก่อนถึงแมคโครนะถ้าเกิดขาเข้าก็คือถึงแมคโครก่อนแมคโครอยู่ขวามือขาเข้าเมืองนะแมคโครอยู่ขวามือเลยมานิดนึงร้านจะอยู่ขวามือเลยคือมันมีความอัจฉริยะมากเลยนะครับคือแบบสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะไฟจะมีแบบ3ระดับเลยแจ่มมากปานกลางแล้วก็พอดีและที่สำคัญนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถชาร์จไฟได้เร็วมากทุกคนอันนี้รับประกัน2 ปีนะครับจากหน้าร้านเราเลย แจ๋ววะ โอ้ my god สวัสดี ฮัลโหล sunshine นะครับ แดดร้อนๆอย่างนี้ต้องโซล่าเซลล์โดรนนะครับ สาขากำแพงเพชร ติดต่อได้ที่เบอร์ 0824542619 ช่างร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนครับ
เพราะงานเราต้องการแดด
แดดพระอาทิตย์มันก็ต้องควบคู่กับโซล่าเซลล์เนาะแสดงว่าช่างเป็นคนกำแพงเพชรนะ รู้จักแดดประเทศกำแพงเพชรดี
ที่อื่นมานะเตรียม
เกรียม <laughs> ช่าง
Everywhere I go,
ก็ทำงาน
the people really wanna know who I is and who I be.
อย่างขมักเขม้นสิ่งที่ทน กว่าโซลาร์เซลล์น่าจะ
They stop and stare
ช่างนี่แหละครับ ประสบการณ์มากี่ปีนะครับ
เอาอีกแล้ว
<laughs> ทีนี้ นะครับก็จะสว่างทั้งหมู่บ้าน
when they see me. If it's the once, no need to
เลย สว่างจนผีไม่กล้าเข้าหมู่บ้านนะครับ
repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don, I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm. Life is so
อันละทุกคนก็การติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับหมู่บ้านร่มไม้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย ลูกค้าจัดไปจุกๆเลย 10 ตัวสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ถ้าเกิดมีติดตั้งที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ นึกถึงโซลาร์เซลล์ให้นึกถึงเรา พลังงานไฟฟรี พลังงานรักโลก พลังงานโซลาร์เซลล์เยี่ยม
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don, I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm. Life is so